พื้นที่ตลาดนัดคลองถม ถือเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่ประชาชนจำนวนไม่น้อยต่างมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เมื่อการเลือกซื้อสินค้าเพื่อสนองความต้องการเหล่านั้นสิ้นสุดลง จะทิ้งไว้เพียงสิ่งที่เราไม่ต้องการ หรือที่เราเรียกว่า ขยะ
แต่ก่อนกับตอนสมัยเนี่ยมันขยะมันเพิ่มหลายปานใดคะ
เพิ่มหลายกว่าเก่าอยู่หนู
ก็เพิ่มมาก
โอ้ หลาย สมัยนี้หลายแรง
เพิ่มหลายเพราะว่าแม่ค้าหลาย บัดนี้ขายของก็บ่ได้มันเลยถิ่มหลายกว่าเก่า
ปัจจุบันมันมันก็แบบ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนเนาะ
สมัยแต่ก่อนบ่ค่อยเท่าใดดอก คุมื้อแบบเขามาเขาก็ถิ้ม กินก็ถิ้มกันทั่วทีปทั่วแดน ลางเที่ยเขาก็เอามาจากบ้านเขาถิ้มตลาด
ผู้ผลิตขยะในเขตเทศบาลของเรานะครับ ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มก็จะได้เป็นขยะจากครัวเรือน ขยะจากสถานประกอบการ และก็ขยะสาธารณะ ปัจจุบันเราใช้วิธีการกำจัดก็คือ การรีไซเคิล แล้วก็การนำไปฝังกลบ ส่วนการฝังกลบก็เป็นวิธีการสุดท้าย การกำจัด การดูแลสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องของทุกคน นะครับ ส่วนเทศบาลก็เป็นหน่วยงานหลักที่จะต้อง นำไปกำจัด และก็ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมครับ หวังว่าอนาคตสิ่งแวดล้อมเราก็คงจะดีขึ้น
ก็อยากให้เขาถิ้มให้เป็นระเบียบเนาะ เรามีถังขยะก็อยากให้เขาถิ้มให้เป็นระเบียบ บ่แม่นว่าโยนทั่วทีปจั่งซี้แหม ลางเที่ยเขามาเขา เขาทันเขาก็โยนกับนำทางจั่งซี้แหละ
ถ้าสมมติกินเสร็จก็ก็ทิ้งลงขยะใช่ไหมดีดีกว่าเราจะทิ้งเรี่ยราด
คันเป็นไปได้ก็อยากขอความร่วมมือก็ คันอยากให้เราเห็นใจเราเนาะว่า เอ้อ อันนี้เป็นพลาสติกเป็นหยังเป็นหยัง คันเป็นไปได้ก็ให้เขาแยกให้เรา หรือว่าเก็บใส่ถุงที่ มีถุงมัดปากหยังให้มันมิดชิดให้เราแบบ บ่เกิดกลิ่นบ่เกิดอิหยังต่อสุขภาพของ คนงานเก็บขยะนำกัน พอได้ ช่วยกันจั่งซี้นะ ฝากให้ คันได้ตัวนี้ก็ดีหลายหลายครับ
ถ้าผู้คนยังคงดำรงชีวิตต่อไปโดยไม่ตระหนักถึงปัญหาของขยะ อาจจะนำมาซึ่งผลกระทบที่เกิดจากขยะจนเราเองไม่สามารถควบคุมได้